เพิ่นก็อยู่เทิงพุ่นแหล้วเนาะ เป็นจั่งใด สำบายดี
สบายดี
โอ้ เพิ่นจนจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนมาตอนนั้นก็ยังอ้วนอยู่เนาะ สบายดีเด้อตู้เอ้ย
โอ้ สบายดีจ้ะลูกเอ้ย
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดี
สบายดี
ตั้งแต่บุญห่อข้าวประดับประดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ได้
มื้อเดียวอะครับ
ขับถ่ายเลย
ฮอดบ่เดือน
ฮอดแล้ว
ถ่ายเทื่อหนึ่งแล้ว ออกไม้คำ
เอาแล้วเนาะ เบิด 2 เดือนเนาะ
ออกไม้คำหนึ่งแต่พูด
กราบสำบายดี สำบายดี FC บ่าวเฒ่าเบิดทุกผู้ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้แวะเวียนเข้ามาหาครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวแม่ตู้เพิ่นก็ได้ขาดเสาหลักเนาะ แล้วก็ทางแม่ตู้เพิ่นเองก็ได้ทุกข์ยากเนาะ แล้วก็แก่ชราลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าครอบครัวแม่ตู้เพิ่นนี่ก็มีลูกชายผู้หนึ่งเนาะ ที่ทางบ่าวเฒ่าเองก็เข้ามาโอ้ลมหรือว่าสัมภาษณ์ไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิเข้าเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เอาเงินให้เพิ่นซื้อยาเนาะ ตอนนั้นก็เพิ่นเจ็บประดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็ทางเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่น ว่าเพิ่นสิเซาบ่หรือจั่งใดเนาะ ตอนนั้นก็เพิ่นก็ยังบ่ได้เป็นแฮงเนาะ ก็ทรงสิเซาแล้วมั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเฒ่าเองก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะ แวะเวียนเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้ ก็สิเข้ามาทักทายสบายดีหรือว่าสิถามเพิ่นเรื่องเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เซาแล้วบ่หรือจั่งใดเนาะ ทางครอบครัวแม่ตู้เพิ่นก็อยู่นำกันก็สองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นาตากล้าก็บ่ได้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ทางญาติพี่น้องเนาะเฮ็ด แล้วก็เพิ่นปันให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ส่ำใดก็เอาเนาะ คันว่าหมดแล้วก็ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็สีให้ เอามาให้กินอีกเนาะ เรื่องราวเพิ่นก็สิเป็นจั่งใดก็เฮาก็เข้าไปทักทายสบายดีกันเลย เพราะว่าทางบ่าวเฒ่าเองก็เข้ามาทักทายสบายดีไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิเป็นเดือนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเคสสองเนาะ สิเข้ามาหาเพิ่นอีกพ่อแม่พี่น้อง ว่าเพิ่นก็อยู่เทิงพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าได้ยินข่าวเพิ่น อาการเพิ่นก็ยังบ่เซาเนาะ ก็ยังเจ็บยังป่วยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวเฒ่าเองก็เข้ามาเพื่อสิถ่ายหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่น เรื่องเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะ เข้ามาในครั้งนี้ก็ สิเข้ามาถ่ายหรือว่าเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเข้ามาสัมภาษณ์เพิ่น แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็กดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อหลายคนเห็นเนาะ คันว่าเมตตาสงสารหรือว่ารู้ตนทางครอบครัวแม่ตู้เพิ่นก็ช่วยเหลือกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่หลักๆ แล้วก็เพิ่นก็ยังเจ็บยังป่วยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาการเพิ่นสิเป็นจั่งใดเฮาก็ขึ้นไปหาเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเฮาก็ขึ้นไปทักทายสบายดีนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่เทิงพุ้นแหละเนาะ เป็นจั่งใด สบายดี
สบายดี
โอ้ เพิ่นจนจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนมาตอนนั้นก็ยังอ้วนอยู่เนาะ สบายดีเด้อตู้เอ้ย
โอ้ สบายดีจ้ะลูกเอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดี
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดีบ่พะ โดย
สบายดี
ก็บ่ได้เข้ามาหาทางครอบครัวอ้ายเพิ่น
แม่
แต่โดนได้เนาะ ได้แล้ว 2 เดือนกว่าเนาะ
เป็นเดือน 2 เดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เอาลงก็ได้อ้ายมือเนาะ
จนจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้ายบ่สบายเนาะ
บ่จักความเฮ็ดแม่
สบาย
แม่บ่จักความเฮ็ด
สิได้ถามชื่อเสียงอ้ายใหม่เนาะ ก็เฮาก็ได้เข้ามา
แม่บ่จักความเฮ็ด จักความเฮ็ดดีใดจังหวะ มาโดดจ่อยแล้วจ่อยลงแล้ว
ทางอ้ายนี่
เออ
ชื่อว่าจังใดเนาะ
ไวยา
บ่าว
อ้ายไวยา
เออ อ้ายไวยา
โดย โดย กะทางอ้ายนี่เป็นไข้บ่ โดยจังใด
ปะหลง
เป็นปะหลง
เจ้าปะหลงบ่ล่ะ มันเจ็บ ปะหลงแข้งขาไปบ่ได้โดด
ไข้ ปะหลงไข้น่ะ เขาคอ มันเข้าข้อกำกระดูก
เป็นปะหลง
มึงกว่าจนก็แต่เฉลยจนข้างหมดทั้งนั้น
เป็นตั้งแต่
เฮ้ย แต่ห่อเขารับดิน
โอ้ โดย เป็น
ว่าตีกินข้าวห่อรับดิน
แต่โดนแล้วเนาะ
เออ แต่ห่อเขารับดิน
แต่โดนแล้วเจ้า
ตั้งแต่เฮาเข้ามาตอนนั้นน่ะ เพิ่นยังเจ็บกะมันยังบ่แฮงปานนี้เนาะ
เจ้า
ยัง แต่เขาเข้ามา
ยังอ้วนยังพีอยู่ตอนนั้นเนาะ
เออ ไข้แน่น่ะ
แต่ว่าตอนนี้นั้น
เออ
หนักแล้ว
อาการหนักแล้ว
เออ
หนักกำ
แล้วนี่ยังว่าพอลุกได้ได้ ชักยาชักเข็ม
อ้ายนั่งขัดสมาธิก็ได้ อ้ายนั่งขัดสมาธิได้บ่
หมุนบ่ได้ อ้ายบ่ได้ ระยะละ
โดยเนาะ
บ่ได้
ทั้งส่งแล้วก็ปิดไปนะ เออ
บอกแพ้นะนั่งแท้
มันแข็ง มันแข็งนะ
มันแข็ง
มันเอ็นแข็ง โดย ไปลงเข้าเอ็นเข้าคอ
โดย เจ็บตรงไหนอ้าย
จักแล้ว
ขอโทษ จักเจ็บ เจ็บตรงไหน
เอาแพ้นะ
เจ็บตรงไหนอ้าย เจ็บนะ อาการนะ
นี่นะ นี่นะ
หมกขานี่บ่
อันนี้หัวเข่านี่
หัวเข่า
เจ็บบ่น่าล่ะ เอาเข่ง
หัวเข่านี่มันคือนับข้อมูลนี่
ตัวเบื้อง
แข้งขาว่าปานใด
โดย
หากระดูกนี่
ตั้งแต่เพิ่นเจ็บประดงมากะ
เจ็บย้อนอย่างมืดมืดคืน
จักประดงจักยังหาบ่จักเนาะ
ยังบ่ฮู้โรคเพิ่นเนาะ
กลางเว้นกลางคืนเจ็บมัน
บ่ฮู้ลูก
เจ็บกลางเว้นกลางคืนนี่ก็เจ็บ
บ่ฮู้ลูก
เออกลางคืนก็เจ็บ
กลางเว้นกับอันตอนคืนน่ะ
ว่าประดงคันว่าประดงก็ทรงสิเซาแหละเนาะแต่ดนแหละ
ตอนไหนเจ็บแฮงกว่าอ้าย
แม่นความ
ฮะ
กินยาอยู่
เนาะลูก
ตอนเว้นกับตอนคืนตอนไหนเจ็บแฮงกว่ากัน
เนาะ กินยา
ตอนคืนมันอากาศเย็น
ชะให้เพิ่นยักยาให้นะเพิ่นบ่ได้มา
อืม
ตอนคืนมันอากาศเย็นไง
สักเช้า
ตอนคืนน่ะเจ็บแฮง
เอออากาศเย็นกลางเว้นน่ะใครแน่
โดย
มึงกว่าครั้งหนวดกาปานนั้นน่ะยังจนว่า ตะกี้บ่ได้ปรุง
กินข้าวแซ่บอยู่บ่อ้าย
เอาแซ่บอยู่ ที่จะบ่มีแนวกินนี่
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
เออ
ยัง
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังไง
ฉันได้นะฉันได้กินนี่ตก
ก้มน้อยตัวนึง
ปิ้งก็บ่ได้
ต้มข้าว
ฉันได้กิน
ต้มข้าวยา
ก็จะเป็นมื้อนี้ก็ ไปหาอยู่หากินก็บ่ได้เด้เนาะ
ไปบ่ได้แล้วมันเอ็นไข้มันเอ็นแข้งเอ็น
โอ้ย ไผ สิหาอันแนวอยู่แนวกินมาให้อ้าย
บ่มีแล้วเนี่ยลูกเอ้ย
มันมีนะ
แม่ก็ไปบ่ได้
บ่มีบ่แม่
แต่กี้นี่
เออตะกี้
อืม
แต่กี้นี่เพิ่นหาให้กินเนาะ
ลาวแล้วหามาให้กิน เออ ข้ามาชูแม่กิน
หามาให้แม่กินเนาะไป
ยังว่าเพิ่นได้ เออ
โดย
หาคบหากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าลูก เจ้า
บัดนี้ก็ คือทางแม่หา คบหากินให้ลูกบัดนี้
เจ้า
เออ
บ่มีแล้วว่ะ
ไปบ่ได้บาดนี้
เขาว่าบ่มีคน
โดยเข้าใจเนาะ
ไปบ่ได้
มาขายก็บ่ได้แล้วบ่มีเงิน
เพิ่นไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินชื่อแล้วก็แล้วแหละ
มันไปบ่ได้
ขานี่เอาลงบ่ได้เลยตั้งไว้นี่เนาะอ้าย
ว่าสิแล้วมันบ่ทันอัน
เออบัดนอนได้เฮ็ดจังได๋จะตั้งไว้นี่บ่
คดไปเพียบไปชนะพลิกไปทางนั้นพลิก
นอนคดไปคด คดลงจากกันนั่น
อืม
ไปทางนี้
แล้วมันแข็งเอ็น
โดยทางอ้ายนี่ได้ไปหาหมออยู่บ่
บ่ได้ไป
ยังบ่ตั้งแต่เป็นนี่อ้ายบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
กินหมอยาวกินยาลาวเขา
กินยาลาว
อืม
กินยาลาวเขานั่น
บ่ได้ไปกวดเพิ่นให้ไปกวดแล้วบ่มีไผไปเอาไป
อืมบ่มีเงินพร้อมเนาะ
บ่มีเงินพ่อเดี๋ยวลูก
เออกินยาลาวให้กินยาลาว
อืม
กินยาลาวเอา
กินยาว่าเขาขายน้ำร้านค้าชื่อนี่บ่
เออถ้ายาลาวถ้าหางไหม้ธรรมดาแล้ว
อืม
ทางไม้ธรรมดา
ก็บ่ได้ไปกวดว่าเป็นหยังแท้เนาะไปหาหมอ
เออบ่
ยังเพิ่นให้เอาไปกวดแล้ว
แล้วไปกวดมันบ่มีตัวขอ
มันบ่มีผู้เอาไป
มีหมัวไป
มีแต่แม่สิแล้ว
อืม
มันบ่มีแต่แม่ผู้เดียว
ผู้เดียว
เพราะว่าทางครอบครัวของแม่เพิ่นนี่ก็
ไผก็เอ้ยน้องก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไผก็บ่ปะ
แม่น
อืม
ครอบครัวของแม่นี่ก็ขาดเสาหลักคือเว้าเนาะ
เออมีแต่แม่
เจ้าอีแล้ว
คันว่าทางอ้ายเพิ่นนี่เป็นนั่นเป็นนี่มาแบบเจ็บเป็นเอ็นรุนแบบนี้ก็
ลูกเอ้ยนะลูกเอ้ย โอ้ยแล้วแหละ
จักสิพึ่งพาใช้ไผแบบนี้เนาะ
บ่
เออมันมีแต่
มีแล้ว
ทางแม่ก็แก่ชราลงแล้ว
บ่มีไผเนาะมีแต่แม่เนาะ
แม่น
มีแต่แม่
มีแต่แม่เฒ่าเนี่ย
โดย
เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเนาะ
ยังว่าเพิ่นให้กันชิแล้ว
อืม
ทุกข์ยากปากหมองกดแหงมาเจ็บมาตืม
เจ
อืม
แห้งซ้ำอีก
า
ยากเอาน่ะข้าวก่อนแรงแกงคันหมอ
นี่เอ็น น้องสาว
โดย
อืม
ก็
มาเจาะมึงหลาน
แต่ว่าไปหาหมอนี่ยังบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ
บ่
เจ้า
แต่ว่าเราบ่ได้ไปกวดเบิ่งนี่ก็มันก็สิเซาไวแน่เนาะเพราะว่ารู้เป็นหั้นเป็นนี่เนาะใช้ยาถูกเนาะ
เออคันแม่นกวดคันแม่นกวดกัน ซอยแล้วมันเป็นยาทันนี่ เฮาไปยาบ่ทัน
อันนี้ก็จักกินถืกบ่ถืกเนาะ ยาก็เนาะ
กินไป
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแท้
กินนะหากไม้ธรรมดานะ หากไม้
ทางอ้ายนี่เจ็บแข้งซื่อบ่ หรือว่าเป็นไข้หยังพร้อมบ่
บ่ เจ็บแข้งกับนี่
เจ็บหัวเข่าเนาะ ปะดง
เท่าหัวเข่ากับแอว
เนาะ
เท่าหัวเข่ากับแอวนี่
โดย
ไอ
สิเว้าสู่อ้าย
ฟัง เป็นไอ
เท่าหัวเข่ากับแอวนี่
ไข้ไอแหละ
นี่ ข้อมือกับไข้ หากะโยบ
เนาะ
ข้อมือกับหากะไข้ หากะโยบ
ตั้งแต่เฮามาเขตนั่นกะเพิ่นกะยังตุ้ยยังพีอยู่เนาะ บัดนี้ลอ
เพราะว่าเฮาได้มาบัดนี้กะเพิ่นกะได้ผอมลงเนาะ
แม่น
ลงเลย
จ่อยผอมลง
จ่อยลงแฮงอีหลีเนาะ
เป็นคนละคนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้วนอยู่
เออ คนอ้วนอ้วน
เพราะว่าชุดนั้นน่ะเริ่มหายแล้วเนาะ แต่ว่านี่กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง
เออ
หายแล้ว หายนะ หายแล้วบัดเอาอีก บาดนี้กินพิษเนาะ แล้วเขาว่าคลำบ่คลำ
ข้าวต้มเพิ่นว่า
เออ กินข้าวต้ม จักอะไรยา
อันนี้แหละย้อนความอยากความหิวเนาะ
วางห่อข้าวสากนะ เออ
เพิ่นอยากเพิ่นก็
เออ แล้วพอแล้วว่า
อดก็อดบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ห่อข้าวต้มนี่หลอกกับพิษ คันได้ห่อแหละแล้วว่า
โดย เนี่ย
คันได้กินน่ะ
ตอนเป็นน่ะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว ตอนเป็นน่ะ อันกินหยังแน่ตอนเป็น ตอนอัน
จักกินหยังแน่ ฉันบ่ปี
ฉันบ่ปีเนาะ
เขาว่าพิษข้าวต้ม เขาบอก
บ่เกี่ยวกันดอกเนาะ
ข้าวต้มตัด ข้าวต้มหยัง
กินแต่ข้าวต้ม พุ่นแหละ กินแต่ข้าวต้ม แต่บุญห่อเขารับบินบุญ
บ่แม่น บ่แม่น ข้อยว่ากินยาบ่ถืกแม่
กินยาบ่ถืกเนาะ
แม่น คันกินยาถืกนี่ชงสิเซาแล้วปะดงนี่เนาะ
เจ้า
โดย
ปะลงเขาคอเลย
แม่น
ปะลงไพ่แล้วอ้าย ปะลงไพ่เขาคอ
อ๋อ
จักแหละ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าซื่อๆ จักแม่นหยัง
หมอเพิ่นว่า
ก็ยังเว้าบ่ได้เนาะ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปกวดไปอันนั้น เฮาก็ยังกำลังตีบ่ได้เนาะ
ไปก็เกี่ยวข้าว ว่าพื้นลูกใครก็ได้
โดยเนาะ
นี่ก็แม่
แต่ว่าเอาไปนี่ก็
น้องสาว
เงินคำอีกได้บัดนี้เนาะ
โย
มันยากแล้วแหละ
แพงได้ไปหาหมอมื้อนี่
ยากแล้วแหละ ยากต้องพอแล้วแหละ
เออ
เจ้าบ่มี ควายก็เบิดดะ งัวก็เบิดดะ จักสิเอาไส
หยังก็บ่ได้มีเลยอยู่เฮือนอยู่ชาน
บ่ บ่ได้มีหยัง
บ่มีหยัง
ไฮ่นาตะกร้าก็ทั้ง
แม่เพิ่นนี่ก็ทุกข์ยากเนาะ
ให้น้องเฮ็ดแม่นบ่
เบิ่ง เฮือนเบิ่งชานเพิ่นนี่ก็
โอ้ย น้องเฮ็ดกะ ลูกหลานเฮ็ดกะบ่กว้างแหละ ลำไฮ่ลำไรนี่แหละ ลำชอก
โดยเนาะ
เออ หลายคนก็บ่
พี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง เพิ่นแฮงกระเต็ก แฮงเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
โอ้ย แฮงไก่เด้า แฮงย่างบ่ได้แล้ว มันเข่งหมดนี่ มันเข่งหมดนี่
อ้ายนี่นอนอยู่นี่บ่ตอนค่ำตอนหยังนี่
เออ นอน
นอนหม่องนี้ บ่ได้เข้านอนในบ่
เออ มันไปยาก
ไปบ่ได้
ลุกบ่ได้
ไปบ่ได้ มันเอ็นเข่งง่ายๆ เอ็นเข่งได้
แปลว่าเฮาแบบค่อยขยับไปได้อยู่บ่
บ่
ได้บ่อ้าย
บ่นะ
บ่ได้ บ่ได้
เออ เหยียดเนี่ยกว่าตัวนี้ก็
จัง
มันบ่ได้นี่อ้าย บ่ตัวนี้
ตายเลย
โดย
ตัวนั้นเหยียดลงนี่
บ่ได้ สาธุไป ອ້າຍຈະສອນ
ກໍຖາມອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ທາງແມ່ຕູ້.
ແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເດ້ ບອກຄຸຍລະອາຍ. ຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງ.
ຈັກມື້ແລ້ວ?
ກໍຕັ້ງແຕ່ເດີ ຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງ ແຕ່ເອົາໄມ້ຄຳໜຶ່ງ ກໍຈະກິນເຂົ້າຕົ້ມນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ໄມ້ຄຳໜຶ່ງ ບາດນີ້ກໍຈະຊິເບິດເດືອນແລ້ວ.
ບໍ່.
ປ້າ
ຕັ້ງແຕ່
ຈັ່ງວ່າ
ເຂົ້າໄປລັກດິນພຸ້ນໃດ.
ນີ້ເຂົາວ່າ
ຊິເຂົ້າເດືອນແລ້ວ.
ຈັ່ງວ່າຫາຫາງໄມ້ກິນນີ້ນະ.
ກິນເຂົ້ານັ້ນແຊບຢູ່ ກິນເຂົ້ານັ້ນ.
ຕົ້ມກິນກັບບໍ່
ກິນເຂົ້າແຊບຢູ່ ກິນເຂົ້າ.
ແມ່ນມັນຕັນລະບໍ່
ນີ້? ກິນເຂົ້າບໍ່ເຕັມກອກ ມັນບໍ່ລົງ.
ກໍແຕ່ນອນ ມີແຕ່ນອນ
ມີແຕ່ນອນທີ່ແຫຼະ ບໍ່ນັ່ງ ຫາກະລຸກນັ່ງ ອາບນ້ຳໃຫ້
ມັນກໍບໍ່ຂີ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ທ້ອງຂີ້ທ້ອງ
ຕັ້ງແຕ່ບຸນຫໍ່ເຂົ້າປະດັບປະດິນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຂັບຖ່າຍເລີຍ.
ຮອດບໍ່ເດືອນ?
ຮອດແລ້ວ.
ຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ອອກໄມ້ຄຳ
ໜຶ່ງ ເອົາແລ້ວເນາະ ເບິດ 2 ເດືອນເນາະ.
ອອກໄມ້ຄຳໜຶ່ງແຕ່ພຸ້ນດະ.
ມັນຊິເຂົ້າເດືອນປາຍແລ້ວບໍ່ປາຍ.
ລຶກດີດອແລ້ວຈັ່ງເວົ້າ.
ໂພດໂພອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂລກນີ້ເນາະ.
ໄປຫາໝໍນີ້ກໍຊິໄຄແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳໄປຫາໝໍ ຖ້າມີຄົນພາໄປກໍບໍ່ມີເງິນຄືເກົ່າເນາະ.
ເຈົ້າ.
ແມ່ນ ແມ່ນຄວາມອ້າຍນະ.
ແມ່ນຄວາມອ້າຍເວົ້າ.
ອັນນີ້ກໍກິນຢາແບບຂາຍນຳຮ້ານທຳມະດາຊື່. ໂອ້
ກິນເຂົ້ານີ້ແຊບຢູ່ ກິນເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າແຊບ ແຕ່ວ່າບໍ່ຂັບຖ່າຍ.
ຖ່າຍແຕ່ເບົາ.
ຖ່າຍແຕ່ເບົາ.
ມີແຕ່ຕົດຊື່ໆ.
ບັດນີ້ກິນແຕ່ລະມື້ມັນໄວ້ຢູ່ໃສຊະ?
ຈັກແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຂົາບອກ
ເບິ່ງເຂົ້ານ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນນະ ເບິ່ງນີ້ເນາະ.
ຈັ່ງວ່າຄຸມໃຫ້ລູກນາງນັ້ນ ມັນບໍ່ຫຍໍ້ ເຮົາເວົ້າ ເວົ້າໄປໄດ້ເຮົາ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ແມ່ນີ້ເວົ້າໄປໄດ້ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດດອກ.
ໂດຍ.
ຄົນເຮົານີ້ກິນ ຕ້ອງກິນ ຕ້ອງຂັບຖ່າຍອອກເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເດືອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ກໍບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດເນາະ. ກໍ
ເຈົ້າ.
ແກ່ຊະລາແລ້ວກໍເບິ່ງຕົວເອງນີ້ກໍທັງຍາກເນາະ.
ເບິ່ງຊີ້ແຫຼະ ແບບ
ໄດ້ແຕ່ເບິ່ງລູກເຕົ້າໄປເດັກນ້ອຍຊື່.
ມັນບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດເນາະ ຈັກຊິແລ່ນໄປນີ້ໃດ.
ໂດຍ.
ໄປກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳ.
ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ.
ຊີ້ແຫຼະ ໄປຊີ້ແຫຼະ ຢູ່ໄປຊີ້ແຫຼະ ອ້າຍເອີຍ.
ວ່າພຸ້ນ ໂດຍ ເອື້ອຍນ້ອງກໍໄປກ່ຽວເຂົ້າ ບັດບໍ່ປະບາດນີ້.
ເພິ່ນບອກໃຫ້ເອົາໄປແລ້ວ ເພິ່ນບອກ
ວ່າໃຫ້ເພິ່ນມາ ເພິ່ນນັ້ນມາສັກຢາຢູ່ບໍ່? ເຄີຍສັກຢາຢູ່ບໍ່?
ສັກຢູ່ ສັກວານນີ້ສັກສອງເຂັມ. ເພິ່ນສັກໃຫ້ສອງເຂັມ.
ກໍເຖົ້ານັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນສັກໃຫ້ສອງເຂັມ ແຕ່ວ່ານີ້ຈະໄດ້ນັ່ງນີ້.
ໃສ່ນ້ຳຢາ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ບໍ່? ໃສ່ນ້ຳເກືອ ໃສ່ສະໂລມນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໃສ່ດອກ ເຮົາບໍ່ໃສ່ນະ.
ບໍ່ໃສ່ບໍ່?
ບໍ່ໃສ່ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ໃສ່ນະ ມັນນັ້ນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ລົງໄຟ ບໍ່ລົງໄຟເຂົາຂໍ
ຈັກບໍ່ລົງຫຍັງໄດ້ ໃສ່ມັນຫາກໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປັນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປັນໄຂ້ແລ້ວຫວາ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ໄຂ້.
ຄັບ ເປັນປະຫຼົງເນາະ ແບບວ່າເອັນຈ່ອງເນາະ.
ຖືຄີງອັນຫົວ
ນີ້ມັນດຶງເຂົ້າກັນເດ້ ມັນຕີງເຂົ້າບໍ່ໄດ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ເອັນ
ນຳຫົວເຂົ່າ.
ໂດຍ ເວົ້າງ່າຍໆ
ຈັກເຂົາເປັນ ບັດເປັນບໍ່ໄດ້ຈາງໄປເບິດ. ໃສ່ກໍຈາງມາໂລດ ຄັນບໍ່ເປັນເທື່ອໃດ.
ໂດຍ.
ເປັນກໍເປັນດົນພໍສົມຄວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຈ່ອຍຈົນຜອມລົງເນາະ.
ເຂົ້າກໍກິນຢູ່.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຈົນລົງ ອ້າຍ ຂ້ອຍຈົນລົງໂຮບເວີບ ຂ້ອຍຈົນໂຮບເບິດ.
ຖ້າວ່າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນເນາະ ເພິ່ນກໍຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍນີ້ກໍຊິໄຄແດ່ເນາະ ຊິແບ່ງເບົາພາລະຂອງແມ່ເພິ່ນອີກແດ່.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນນີ້ກໍ
ຜູ້ພາໄປ
ເຖົ້າແລ້ວເນາະ ກໍຢູ່ກັນກັບແມ່ສອງຄົນເນາະ ທາງອ້າຍກໍໄດ້. ອັນນີ້ກໍລູກ ມີລູກຊາຍຜູ້ດຽວກໍເປັນມາຊີ້ຊ້ຳ ແລ້ວແລ້ວບັດນີ້.
ວ່າຊິລ້ຽງພໍ່ລ້ຽງແມ່ກໍເອົາໄປມາໂລດ ທາງແມ່ໄດ້ເບິ່ງລູກອີກບັດນີ້.
ໂດຍ ຄົນລະເບິ່ງກັນນະເນາະ.
ເປັນຄົນນະລູກ.
ບໍ່ວ່າບໍ່ມີໃຜເບິ່ງໃຜ ເບິ່ງງ່າຍໆ
ເວົ້າງ່າຍກັນເນາະ. ເວົ້າໄປອາຍ ເວົ້າໄປເຮົານັ້ນ.
ໂດຍ.
ເວົ້າລະທຸກຊ່ຳເຖົ້າ.
ບາບກຳຫຍັງເດ້ເນາະ.
ບາບເວນຊ່ຳເຖົ້າ.
ໄດ້ແຕ່ກຳແຕ່ເວນ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນວ່າເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວກໍກົດໄລກົດແຊກັນໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເຫັນເນາະ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອສົງສານທັງຄອບຄົວແມ່ຕູ້ເພິ່ນກັບອ້າຍເພິ່ນເນາະ.
ມັນຊິບໍ່ຫຼາຍກໍຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະໜ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ພໍ ແມ່ນ ອ້າຍເພິ່ນຊື້ຢາ ຫຼືວ່າຈ້າງໝໍມາສັກຢາເນາະ.
ສັກແລ້ວສອງເຂັມບາດ.
ໂດຍ ກະເງິນຄຳນີ້ກໍບໍ່ມີແນ່
ລາວບໍ່ມາ ລາວອຶດແຕ່ຫວັງໄປ
ເພາະວ່າຄວາມທຸກຍາກເນາະ. ເບິ່ງສະພາບເຮືອນຊານຂອງອ້າຍເພິ່ນກັບຄອບຄົວແມ່ເພິ່ນນີ້ກໍຮູ້ແລ້ວເນາະ ບ່າວພາ.
ມີຮອດຄົນ
ກໍທຸກຍາກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ຈັກໃຜຊິເພິ່ງໃຜເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຂະໜາດເຂົ້ານ້ຳຈຳປານີ້ກິນກໍຍັງຍາກໆເລີຍເນາະ. ມີເຂົ້າແຕ່ວ່າບໍ່ມີກັບແກ້ມ ຄືເວົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນຄວາມ
ເຖິງຊິມີກັບແກ້ມແຕ່ບໍ່ມີເຂົ້າຄືເກົ່າເນາະ.
ຄືເກົ່າ.
ອັນນີ້ກໍບໍ່ດີນະ ມີຄົບເບິດ
ຂາດວິຕາມິນ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ມີຄົບເບິດ ໃຄແນ່.
ເລື່ອງກິນນະ ກິນຫຍັງແດ່ລະອ້າຍ ອາຫານການກິນນະ ມີແນວຄະລຳຢູ່ບໍ່?
ຄະລຳແລ້ວກິນກົບ ບໍ່ມີກົບເຊົ້າໄດ້ກົບນ້ອຍຕົວໜຶ່ງນະ ປີ້ງ
ຄະລຳແລ້ວ ໂອ້ໂທ້ ມັນບໍ່ຄະລຳແລ້ວ.
ບໍ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຕົ້ມ ບໍ່ໄດ້ກິນຕົ້ມ ກິນຕົ້ມກິນແກງ ໄຂ່ໄຂ່ໄດ້ວ່າ ບໍ່ໄດ້ໄດ້ ໄດ້ກິນກົບກິນປາ.
ກິນໄດ້ແຕ່ປາຂາວ.
ກິນໄດ້ແຕ່ປາຂາວກັບກົບ.
ປາຂາວກົບ. ປາຂາວນາເຮົານີ້ ປາຂາວມາໄດ້
ແຕ່ຊີ້ນແຫ້ງຫຍັງກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຄວາຍ ຢ້ານຄວາຍຕາຍ ຄວາຍຫຍັງ.
ນັ້ນແນວຄະລຳເນາະ.
ຄວາຍກໍເຂົາເນາະ ເຫັນຕຸງໆ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກິນໄດ້ ພາກິນໄດ້.
ໂດຍ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ກິນໄດ້ແຕ່ປາເນາະ ປາຂາວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບກົບ.
ເຊົ້ານີ້ແຫຼະເພິ່ນຈະໃຫ້ກິນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ຄະລຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາຂາວກິນໄດ້.
ນີ້ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ກິນໄດ້.
ໂດຍ.
ເຂົາບໍ່ແຫ້ງນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນ.
ຄ່ຳມືດມານີ້ກໍນອນນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າລຸກຍ່າງກໍຍາກ.
ບໍ່ໄດ້ລຸກແລ້ວ ນັ່ງ
ກໍພໍກໍທັກໄປ ຄ່ອຍວ່າມາເທົ່າໃດນອນ ມາເທົ່າໃດນອນ ລຸກນີ້ກວ່າຍາ
ລຸ່ມຫັ້ນ.
ຄົບເບິດໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເອົ້າ ບໍ່ມີຈັກດີ້ໄດ້ບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ? ມີພໍໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານ້ຳ?
ພໍໄດ້ກິນຢູ່ ລຳຂາລຳໄລນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າແນວຢູ່ແນວກິນນີ້ຊິຍາກແຫຼະເນາະ.
ຍາກ.
ຄັນຊິຂາດນີ້
ເພາະວ່າ
ຂາດແນວເພິ່ນຄະລຳ. ແມ່ນ. ຄັນເຂົ້ານີ້ຢ້ານມີຢູ່ ເພາະວ່າອ້າຍນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາແລ້ວເພິ່ນສີມາໃຫ້ບໍ່?
ເຂົ້ານ້ຳນີ້ກໍຊິບໍ່ຍາກປານໃດເນາະ.
ລູກຫຼານ
ຍາກກໍແຕ່ເງິນໄປຮັກສາ ແລະກໍອາຫານການຢູ່ການກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າເຂົ້ານີ້ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່.
ຄັນຂາດກໍຂາດອາຫານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍເປັນເນາະ ເປັນໝ່ອງໃດແດ່ ເຈັບໝ່ອງໃດແດ່ອ້າຍ ຂາອ້າຍ?
ເຈັບນີ້ແຫຼະ.
ຫົວເຂົ່າ
ບໍ່ ຫົວເຂົ່ານີ້ນະ ຫົວເຂົ່ານີ້ກັບຂາສົ້ມນີ້ ໝົດເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ມີໃສ.
ເປັນເຄັ່ງວ່າຍ່າງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ເຫິງນີ້ຍັງກະເຕັກໄດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຍັງເຢເຂົ້າໄປແຕ່ລະມື້.
ເດືອນແຫຼະ 2 ເດືອນແຫຼະເນາະ.
ເປັນ 2 ເດືອນແລ້ວເຂົາບອກ.
ຂັບຖ່າຍກໍຍັງຍາກໆແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ.
ຊັກຫຸກຊັກຢາຢູ່.
ໂດຍ.
ເຢັບ.
ມັນບໍ່ມີໃຜຊິແລ້ວ
ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງແຍງເນາະ.
ບໍ່ເຫັນໃຜ
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນຄລິບບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທແລ້ວ ກໍຢາກຊ່ວຍເຫຼືອສົງສານຄອບຄົວບ່າວວາຍາເພິ່ນເນາະ ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ກໍຕິດຕໍ່ສອບຖາມ ຫຼືວ່າຊຸມເຮົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຫຼືວ່າຊິຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍທາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮົາກໍຍິນດີສະເໝີເນາະ.
ຄູ່ມື້ນີ້
ນ້ຳຝົນ
ຕົກແຕ່ກີ້ພຸ້ນແລ້ວ ຝົນຕົກແຕ່ກີ້ພຸ້ນ.
ນ້ຳກອກກໍຕາຍລະ.
ກອກກໍບໍ່ມີນະ ໄປຫາເອົາ.
ໄຟກໍບໍ່ມີ ພໍລາວເວົ້າ ເອົາ
ໄຟຟ້າບໍ່ມີ ບໍ່ມີບໍ່ໄຟຟ້າ?
ຢູ່ບໍ່ ຢາກໄດ້ໄຟບໍ່?
ໄດ້ນ້ຳມັນ.
ນັ່ງນອນຢູ່ຊີ້ແຫຼະ ມືດຊີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແຈ້ງກໍແຈ້ງໝູ່
ມືດແລ້ວກໍພາກັນນອນແລ້ວກັບລູກເພິ່ນ ບໍ່ມີໃຜມາຢ້ຽມ ເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍນ້ອງນອນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທກໍໄດ້ໂອ້ລົມທາງຄອບຄົວບ່າວວາຍາເພິ່ນເນາະ ກໍດົນພໍສົມຄວນແລ້ວ. ຄັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນຄລິບບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທແລ້ວ ກໍຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ທາງຄອບຄົວແມ່ເພິ່ນກັບບ່າວວາຍາເພິ່ນກໍຊ່ວຍເຫຼືອມາໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທກໍຊິເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຕະຫຼອດເວລາເນາະ ຫຼືວ່າຊິຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອທາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ເຈັບເປັນອື່ນໆແບບນີ້ກໍຫຼາຍເດືອນແລ້ວເນາະ ເດືອນກວ່າ 2 ເດືອນແລ້ວ ກໍໜັກພໍສົມຄວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງຄອບຄົວແມ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ກໍເນາະ ທຸກຍາກ ແຖມທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກໍໄດ້ແກ່ຊະລາລົງແລ້ວເນາະ. ບາດນີ້ເພິ່ນບໍ່ມີຄົນຫາຄົບຫາກິນເນາະ ບາດນີ້ທາງລູກຊາຍກໍໄດ້ປ່ວຍແບບນີ້ ເປັນມາກໍດົນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທກໍມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເນາະ ເລັກໆນ້ອຍໆ ທີ່ຊິໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຊື້ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ໝາກພິກປີ້ງນົວ ບ່າວທ້າວເອງກໍບໍ່ມີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈຈາກບ່າວທ້າວເອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ບ່າວທ້າວກໍຍັງບໍ່ມີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະຈຸດ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານ້ຳຈິດນ້ຳໃຈບ່າວທ້າວເອງ ພໍຊ່ອຍໄດ້ກໍຊ່ອຍໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າພໍ່ແມ່ເຫັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນປະເທດ ຫຼືຕ່າງປະເທດ ເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວກໍກົດໄລກົດແຊ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອໃຫ້ ທາງອື່ນທາງໄກໄດ້ເຫັນເນາະ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອກະຕິດຕໍ່ສອບຖາມທາງບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທເນາະ. ໂດຍ ມາຮອດນີ້ກໍຂອບມົກຂອບຄຸນເນາະ ທາງພໍ່ແມ່ຕູ້ເພິ່ນກັບບ່າວວາຍາເພິ່ນເນາະ ທີ່ໃຫ້ບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທໄດ້ໂອ້ລົມ ຫຼືວ່າສຳພາດ. ມາຮອດນີ້ກໍຂໍກາບຄຳວ່າສຳບາຍດີ. ໂດຍ ສຳບາຍດີ ໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີອ້າຍເດີ.
ສາທຸ.
ໂດຍ.